ฮัลโหลครับคุณลูกค้า ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านแล้วนะครับ อ๋อ ได้ครับ สวยแล้ว ข้าวหก ทำไงดีวะ ลูกค้าด่าแน่เลย ผมขอโทษจริงๆนะครับ ผมเพิ่งมาทำงานใหม่เลยไม่ทันระวัง ผมจะรับผิดชอบค่าอาหารทั้งหมดนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันจ่ายเอง แต่ถ้ารอบหน้าพี่ก็ต้องระวังให้มากกว่านี้นะ ถ้าเจอคนอื่นน่ะโดนด่าเละแน่
ผมจะระวังให้มากขึ้น ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ
หนุ่มเป็นไรเดอร์ใช่ไหม
ครับ
ไปซื้อยาให้ป้าหน่อยสิ
ป้าไปซื้อเองดีกว่าไหมครับ ผมกลัวซื้อผิด
ป้าไปซื้อเองไม่ได้อะไม่มีใครดูร้าน ป้าโทรบอกเภสัชไว้แล้ว
อ๋อ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมไปซื้อให้ ว่าแต่ร้านมันอยู่ตรงไหนล่ะครับ
ร้านอยู่ตรงปากซอยอะ
ครับ นี่ครับป้า เม็ดสีแดงเนี่ยเอาไว้กินหลังอาหารเช้านะป้า เม็ดสีขาวเอาไว้กินหลังอาหารกลางวัน ส่วนเม็ดสีฟ้าและเม็ดสีเหลืองเนี่ยเดี๋ยวป้าเอาไว้กินพร้อมกันหลังอาหารเย็นนะครับ
ป้าจำไม่ได้หรอก บอกป้าใหม่ได้ไหม
งั้นเอางี้ เดี๋ยวผมจดให้ป้าตัวใหญ่ๆเลย ป้าได้จำได้
ไม่ต้องจดหรอก ป้าอ่านไม่ออก
เอางี้นะป้า งั้นเดี๋ยวผมเขียนเบอร์ไว้ให้ เบอร์หนึ่งเม็ดสีแดง เอาไว้ทานหลังอาหารเช้า ส่วนอันนี้เบอร์สองเม็ดสีขาว เอาไว้ทานหลังอาหารกลางวัน แล้วก็เบอร์สามเม็ดสีฟ้ากับเม็ดสีเหลือง เอาไว้ทานพร้อมกันหลังอาหารเย็นนะครับ
จ้า
เขียนเลขแบบนี้แล้วป้าคงจำได้แล้วใช่ไหมครับ
จำได้แล้วจ้ะหนุ่มนี่พูดรู้เรื่องกว่าหมออีกนะ
โอเคครับป้า งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบใจนะพ่อหนุ่มไรเดอร์
ฮัลโหลครับคุณลูกค้าผมอยู่หน้าตึกแล้วนะครับ
อ่ารอแป๊บนึงนะคะพี่เดี๋ยวหนูโทรหาแฟนให้ไปรับข้าวก่อน
ได้ครับ
ทำไมไม่รับเนี่ย ฮัลโหลค่ะแฟนหนูไม่รับสายเลยค่ะพี่วันนี้เขาใส่เสื้อเชิ้ตสีเทาอะค่ะสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบพี่เห็นบ้างไหมคะ
อ๋อเห็นครับเห็นครับ น่าใช่คนนี้ ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปส่งให้ดูนะครับ
หืมไอ้กัน
ฮัลโหลครับ
พี่คะเดี๋ยวหนูโอนเงินให้พี่ห้าร้อยแล้วพี่ก็เอาข้าวไปกินได้เลยนะแฟนหนูมันแอบไปอยู่คนอื่นอีกแล้ว
เออเดี๋ยวก่อนครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าครับ สวยแล้วไม่น่าส่งรูปไปเลย ผมมาส่งข้าวครับ
แต่ผมไม่ได้สั่งนะครับ
รับไปเถอะนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับผมทำหน้าที่
อะไรของเขาวะ
นี่สรุปฉันเป็นไรเดอร์หรือนักสืบกันแน่วะเนี่ย เป็นไรเดอร์วันๆเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ แต่ละอย่าง
เป็นไรวะก็เห็นงานเข้าตลอดจะบ่นทำไม
งานเข้าอะจริงเป็นทั้งหมอเป็นทั้งนักสืบเลย
ฮะไปเจออะไรมาวะ
ตอนเช้าเจอป้าให้ไปซื้อยาพอมาตอนกลางวันเจอผัวมีกิ๊กดันถ่ายรูปไปฟ้องเมียเขาอีก
โหเจอแต่ละอย่างปวดหัวทั้งวันเลยเนาะ
เออ วันนี้ฉันโคตรเบื่อเลยว่ะ
เอานะอย่างน้อยก็มีงานเข้ามาบางคนแทบไม่มีงานเลยด้วยซ้ำ
เออมันก็จริงของแก
อืมกินข้าวเถอะ
เชิญเลยจ้าเชิญเลย นั่งก่อนนะจ๊ะ
ออเดอร์เจ็ดสิบได้ยังครับ
แป๊บนึงนะจ๊ะฉันยังไม่ว่างทำเลยอ่ะ
อ๋อครับ ยังไม่ได้เหรอวะ เออพี่ครับ ออเดอร์เจ็ดสิบยังไม่ได้เลยครับ
ยังเลย เห็นไหมเนี่ยว่าคนเยอะ รอแป๊บ เออ นี่น้อง ถ้าอยากให้เร็วอ่ะ ก็ไปช่วยเสิร์ฟหน่อยสิอืม
ฮะ ผมเป็นไรเดอร์นะครับ ไม่ใช่เด็กเสิร์ฟ
เฮน่าช่วยหน่อย วันนี้เด็กเสิร์ฟที่ร้านลาไม่มีใครช่วยเลยเนี่ย เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม
ก็ต้องเหนื่อยสิ ผมไม่เคยทำมาก่อนอ่ะ
แล้วทำก๋วยเตี๋ยวเป็นไหม ช่วยฉันทำหน่อยสิ ฉันต้องห่อเกี๊ยวไว้เพิ่มอ่ะ
หืม ไม่เอาอ่ะผมทำไม่เป็น
เอา ไหนๆก็ช่วยกันแล้ว ก็ช่วยให้มันสุดสิ
เดี๋ยวถ้ามันไม่อร่อยอ่ะพี่ก็เสียลูกค้าหมดอ่ะดิ
เดี๋ยวพี่สอนไม่ยากหรอก จะได้ทำออเดอร์ให้
แล้วทำไมผมต้องทำด้วยเนี่ย
ก็ฉันต้องทำเกี๊ยวเพิ่ม ตอนเย็นลูกค้าก็มาเยอะอีก ลูกน้องฉันก็ลาไปหมด ช่วยฉันเถอะนะ
ชีวิตจากไรเดอร์มาเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวซะงั้น จะคอนเทนต์ไปถึงไหนวะ
จะบ่นทำไมเนี่ย ไปเร็วๆลงไป อืมเขย่าด้วย เส้นมันจะได้สุกทั่วถึง นั่นแหละ ถูกแล้ว
ได้แล้วครับ ขอโทษที่ทำให้รอนานนะครับ
อืม ได้แล้ว ไว้มาช่วยฉันใหม่นะ
โอ้ย เหนื่อยจริงเว้ย วันนี้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้
เป็นยังไงบ้างลูกเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยครับแม่ วันนี้นายเจอแต่ละอย่างปวดหัวไปหมดเลย
งั้นก็พักผ่อนเยอะๆนะลูกหาอะไรกินด้วยล่ะ
ครับแม่
อืมแล้วช่วงวันปีใหม่จะกลับบ้านไหมล่ะ
ผมยังไม่รู้เลยครับ
ทำงานก็ดูแลตัวเองด้วย สู้ๆล่ะแม่รักลูกนะ
ครับแม่ ผมก็รักแม่เหมือนกันนะครับ ทำไมบรรยากาศมันวังเวงขนาดนี้ เฮ้ย ทำไมประตูมันเปิดเองได้วะ เฮ้ย
ตกใจอะไรเนี่ย
ก็เล่นมาไม่ให้ซุ้มไม่เสียง ผมก็ตกใจหมดดิ คือผมมารับของที่พี่ให้ไปส่งอะครับ
แป๊บหนึ่งนะ รออยู่ตรงนี้ก่อน
ครับ
อืม เอาไปส่งบ้านเลขที่หกสิบหน่อย แต่ไม่ต้องเข้าไปในบ้านนะ วางไว้หน้าบ้านก็พอ
โอเคครับ
ไอ้นายมันคุยกับใครวะ สงสัยทำงานจนสมองเพี้ยนไปหมดละ
ค่าส่งไม่ต้องทอน
ข้าวมาส่งแล้วครับ มีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ย โอ้ยตกใจหมดเลยคุณ คนแถวนี้เขาเป็นอะไรไปหมดวะชอบมาไม่สู้ไม่เสียง
ดีใจจริงๆมีคนส่งข้าวมาให้แล้ว
ผมก็เรียกอยู่ตั้งนานกว่าคุณจะออกมาเนี่ยถ้าคุณมาช้ากว่านี้ผมกลับแล้วจริงๆด้วย
อย่าเพิ่งกลับเลยสงสารฉันเถอะฉันไม่ได้กินข้าวมาสามเดือนแล้ว
ฮะ สามเดือนนี่คุณอยู่ได้ไงอ่ะไม่หิวเหรอ งั้นคุณรีบเอาข้าวไปกินเถอะเดี๋ยวจะหิวต้องปวดท้องซะก่อน
ขอบใจนะ
อ้าวคุณทำไมไม่เข้าไปกินในบ้านดีๆล่ะ
อ๋ออันเนี้ยบ้านเจ้าของส่วนนู่นน่ะบ้านฉันเอง เจ้าของบ้านมีอยู่มาตั้งสามเดือนแล้วเนี่ยหิวมากเลย
หิวก็ค่อยๆกินนะคุณงั้นเดี๋ยวผมไปก่อน อ้าว ทำไมสตาร์ทไม่ติดอ่ะ อ้าว หายไปไหนแล้ววะ เออ แต่ที่เขาพูดมันก็แปลกๆคนบ้าอะไรจะอยู่หน้าบ้านตลอดเวลา นั่นไงฉันว่าแล้ว วันๆต้องมาเจอแต่อะไรวะเนี่ยขนาดผียังโกงไรเดอร์ เฮ้ย ชีวิต อะไรสตาร์ทไม่ติดอีกโอ้